พรุ่งนี้จะไปตกปลาครับ วันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีเอาเรือขึ้นหลังคาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นรถ4ประตู ซึ่ง ปกติที่เคยเอาขึ้นก็คือจะขึ้นด้านท้ายกระบะ วันนี้เนี่ยจะเอาขึ้น ด้านข้าง เรือ ระยะนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก เกือบ2 เมตร เมตรกว่าๆระยะห่าง เสร็จแล้วก็จะไปพลิกเรือ พลิกเรือเสร็จปุ๊บก็จะดันขึ้นจากด้านหัวเรือแล้วเอามาพาด เดี๋ยวตามให้ดูนะครับ ขั้นแรกจับพลิก ระยะท้ายเรือนะครับ ให้อยู่ประมาณกลางของตัวแหลกนะครับ ยก จับท้าย ยก ไหลไปข้างหน้า ยกเลื่อน โอเค ทีนี้เอาพาย พาดไปที่แหลกเลย สายสแตป โยนไปฝั่งโน้น ขึ้นมาล็อก กันไหล แล้วก็โยนไปฝั่งนู้น อีกเส้น ตัวล็อก อยู่ด้านนอก โยนไป แล้วก็ล็อก เหมือนกัน ทีนี้ ไปอยู่ฝั่งนู้น สายเรือฝั่งนี้ก่อน ให้สายอยู่บนเรือนะครับ บนท้องเรือแล้วก็ ตัวนี้ก็ล็อก สายบิด ไม่ให้สายบิด พลิกแล้วก็รัดเรือ รัดไม้พายกับแหลก ไม่ให้มันปลิว รัดกันเข้ามาเลย แล้ว คล้องแล้วก็ กดล็อก ดึงให้ตึง นี้ฝั่งนี้ ก็เอาไว้บนหางเรือ บนท้องเรือเหมือนกัน กดรถนะ ง่ายหน่อย คล้อง ล็อก กับเรือมัดไว้ด้วยกันกับแหลก แน่นตึก เสร็จพิธีลำแรก ตัวนี้คือ ลำบนหลังคานะครับ แต่วันพรุ่งนี้จะเอาไป2ลำ อีกลำหนึ่งก็เปิดท้าย นี่ อีกลำนะครับของโอมเนี่ย ก็จะ เอาหัวเรืออยู่ตรงกลางของรถนะครับ เพราะเราจะเบี่ยงขึ้นกะระยะว่าท้ายเรือปัดมาที่กระบะพอดี แล้ว ก็ดันขึ้น ดันขึ้นนะครับดันให้สุดแล้วก็ล็อก ผมนี่ถือว่า เดี๋ยวผม พายล็อกไว้กับเรือ ร้อยสายเข้าท้าย ร้อยล็อก ตัวนี้ก็จะล็อกกับเรือละ อีกข้างหนึ่ง ก็ ล็อก handle เหมือนกัน คล้อง แล้วก็มาที่หัวเรือ อมครับพ่อขอสายอีก ล็อกสายต่อสายนะครับเพราะมันสั้น ต่อสายเข้าไป เอาลูกปรับเอาสายไหมครับ ตัวเนี้ยรถ4ประตูนะครับเวลาที่เราถ้าล็อกแค่เนี้ยมันก็จะ กระดก วิธีแก้ ดึงตรงนี้ให้ตึง ร้อยกลับไปใหม่ ร้อยไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ ลงตรงช่องของกระบะนะครับ ตรงช่องของกระบะเลย เอาลงไป แล้วก็ ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็มัดไว้ ช่วยกันกระดกได้ดีในระดับหนึ่งครับ ก็รัด ทีนี้ ตัวเนี้ยมันยาวใช่ไหม ดีขึ้นแล้วครับแล้วก็ดึง อยู่แล้วดีขึ้น อยู่นิ่งๆทีนี้ เมื่อแพ็คเรือเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้ถ้า เราเดินทางกลางวัน ให้ใช้ ผ้าแดง ผูกให้ดีๆนะครับ อย่าให้มันหลุด ถ้าเป็นกลางคืน เราจะมีเป็น ไฟท้ายตาแมว ทีนี้ขนสัมภาระขึ้นสัมภาระก็จะมี เบาะเรือของลำนู้น ร่ม ของเจ้าโอม กระติกน้ำใส่ได้ไหม น้ำ ขาตั้งร่ม เก้าอี้ของลำนู้น ปักไปเลยได้ปะเนี่ย
ทำไมมีน้ำ น้ำอะไร
อะไรนะ
น้ำอะไร
ล็อกไว้ กันปลิว เรียบร้อย โอ้ ลืมเหยื่อ ลืมเหยื่อ สวิง สมอ กล่องเหยื่อ ขี้เกียจย้ายขนทีเดียว มันต้องแยกเอาข้างใน อยู่คิงนิ่ง เสร็จ เก็บรถ เรียบร้อยครับ ปิดดีแข็งแรง เตรียมตัวเดินทาง พรุ่งนี้ ล้อหมุนแต่เช้า ก็นี่ครับวิธีขึ้นแบบสไตล์ผม ซึ่งจริงๆแล้ว ปกติก็จะเอาไว้ข้างบนลำเดียว แต่รอบนี้ผมอยากไปด้วย ก็เลยต้องขนไปสองลำครับ แล้วผลงานจะเป็นยังไง ค่อยว่ากันอีกทีครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ